ก็สวัสดีนะครับ พาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามสี่นะครับ เวียงจันทร์ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ได้รถจาก คิว เอส วาย นะครับ ห้าสองศูนย์หกทำขบวนนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับสัญญาณออกจากสถานีอยุธยาแล้วครับ สถานีต่อไปสถานีรังสิตดอนเมืองและสถานีปลายทางนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ก็ล่าช้ามานิดหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ